ไหนครูไม่เห็นมาเลย โกหกนี่ พูดต่อดีกว่า เลย โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
นักเรียนคะนักเรียน นักเรียนเงียบ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับ นักเรียน เสียงดังมากเสียงดังจริงๆเนี่ยรบกวนห้องข้างกันหมดแล้ว นะครับกรุณา สักนิดหนึ่งเงียบเงียบสักนิดหนึ่ง นะคะวันนี้ครูมีเรื่องมาแจ้ง สัปดาห์หน้าทำอะไร รู้ไหม รู้ไหมคะ อย่าลืมนะว่าสัปดาห์หน้าเรามีการสอบปลายภาคอ่านหนังสือหรือยัง กลับไปทบทวนนะคะนักเรียนตอนเย็นอย่าลืมไปทบทวนด้วยนะคะครูแจ้งอีกรอบหนึ่งนะสัปดาห์หน้าอย่าลืมว่าเรามีการสอบปลายภาคนะครับวันนี้ ทบทวนเนื้อหาของเราสักนิดหนึ่งเปิดหนังสือหน้า160ค่ะ
พวกแกอ่านวิชาอะไรกันมาบ้างอ่ะ เราอ่านวิชาวิทย์คณิตแล้วก็วิชาอื่นอีกนิดหน่อยอ่ะ
เราอ่านเรื่องที่จะสอบวันนี้มา เราก็อ่านแต่อ่านเยอะด้วยนิยายอะ
แล้วจะทำได้เหรอ
ทำได้ไงจิ๊บจิ๊บชิว
อ๋อจะรอดู
อ๋อ ตอนแก้นะ
ใช่ ยิ้มปากกาแดงหรือเปล่า
จริง
นักเรียนเตรียมตัวเข้าห้องสอบมาเข้าแถว
ไอ้คิวมันเป็นกระเทย
แยกชายหญิงลูกแยกชายหญิง
ไอ้คิวกระเทยแล้วมีตรงกลาง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เป็นวันสอบปลายภาคถูกต้องไหมพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะอ่ะครูแจกข้อสอบเลยนะ พร้อม ข้อสอบ ฮัลโหลสวัสดีครับผอ.ครับ โอเคครับ นักเรียนเดี๋ยวครูออกไปคุยธุระแป๊บนึงนะครับตั้งใจทำข้อสอบนะ นักเรียนครับหมดเวลาการทำข้อสอบแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะเดินเก็บกระดาษข้อสอบของพวกเรานะ เสร็จแล้วยื่นมาเลยครับยื่นมา นักเรียนหมดเวลาแล้วให้นักเรียนออกไปพักนะครับยกเว้นนะครับนักเรียนที่มีรายชื่อต่อไปนี้สับปะรดอัญชุลี สุวัชชาแล้วก็วิทยารอพบครูก่อนนะครับที่เหลือเชิญได้ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
นักเรียนรู้ไหมที่ครูเรียกพวกเราเข้ามาเพราะเหตุใด คิดดูดีๆว่าเมื่อกี้เราทำอะไรกัน ลอกข้อสอบคนเดียวหรอ
ดูไหม
ก็รู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดีเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราจะทำทำไม ฟังครูนะ การลอกข้อสอบก็เปรียบเสมือนการทุจริตการคดการโกงการไม่มีความซื่อสัตย์ในตัวเอง เธอลองคิดดูดีๆว่าถ้าสมมติว่าในประเทศเรา มีแต่การคิดการโกงการทุจริตในประเทศ เธอลองมองดูซิว่าประเทศของเราจะมีความวุ่นวายมากน้อยเพียงใด ลองคิดย้อนกลับไปถึงตัวของเรา เธอลองคิดดีๆ ว่าถ้าเธอวันสักวันหนึ่ง เธอทำแบบนี้ เธอก็ทำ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 และอีกหลายๆคนที่เขาทำ มันจะเกิดความวุ่นวายมากน้อยเพียงใด ใช่ไหม ทีเนี้ย ก็ลองไปปรับพฤติกรรมตัวเองดูดีๆนะว่าการทำแบบเนี้ย มันใช่ไหม เนาะ ให้เรามองว่าการทำพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะคะเสร็จแล้วเราก็มาปรับตัวใหม่ซะว่าการซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับเพื่อนมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราและมันก็จะทำให้ประเทศชาติของเราเจริญรุ่งเรือง เข้าใจไหมครับ ฟังให้ดีโอเคนะ มีอะไรจะพูดคุยไหม ไม่มีงั้นครูขอฝากไว้เพียงแค่นี้ เข้าใจไหมคะ นักเรียนครับ ดังนั้นวันนี้ครูจะยังไม่ตัดสินการสอบของพวกเธอ แต่ครูจะให้พวกเธอทำงานเพิ่มเติม ให้มากกว่าเพื่อนๆที่พวกเธอทั้งสี่คนทำผิด โดยการครูให้พวกเธอไปทำรายงาน โดยการเขียนมือนะครับ ไม่ได้ให้สืบค้นข้อมูลนะ โดยการเขียนมือ แล้วก็เอารายงานเล่มนั้นมาส่งครู และอีกหนึ่งอย่างพวกเราต้องทำบำเพ็ญประโยชน์ทำความสะอาดรอบโรงเรียน โดยการเก็บขยะนะครับ เพื่อลบล้างความผิดในครั้งนี้ ถือว่าเป็นบทเรียนของพวกเรา เข้าใจไหมครับ เข้าใจนะ เข้าใจนะครับ โอเคดังนั้นอ่ะเอาไว้เพียงแค่นี้